ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับในประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเรื่องหลักเกณฑ์เพื่อสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินงานและบริหารจัดการระบบหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แก้ไขเพิ่มเติมจนถึงฉบับปัจจุบันนะครับในข้อ สิบสาม ให้คณะกรรมการตามข้อ สิบสอง วงเล็บ สอง ถึงวงเล็บ หก และวงเล็บ เจ็ด เนี่ยมีวาระอยู่ในตำแหน่งคราวละ สี่ ปีนับแต่วันที่ออกคำสั่งแต่งตั้งนะครับ ในข้อ สิบสอง วงเล็บ สอง ก็คือ อ่าผู้ทรงคุณวุฒินะครับวงเล็บ สาม สมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นวงเล็บ สี่ เนี่ยก็คือหัวหน้าหน่วยบริการปฐมภูมิที่จัดบริการสาธารณสุขในท้องถิ่น วงเล็บ ห้า อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านวงเล็บ หก ผู้แทนหมู่บ้านหรือชุมชนที่ประชาชนในหมู่บ้านหรือชุมชนคัดเลือกกันเองนะครับ วงเล็บ เจ็ด ผู้แทนศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพของประชาชนหรือหน่วยรับเรื่องร้องเรียนอิสระที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับมีวาระในการดำรงตำแหน่ง สี่ ปีนับตั้งแต่วันที่ออกคำสั่งแต่งตั้งนะครับ ในวรรคต่อมาเนี่ยเมื่อครบกำหนดแล้วนะครับหากยังไม่ได้มีการคัดเลือกกรรมการขึ้นใหม่ก็ให้กรรมการซึ่งพ้นจากตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะครับจนกว่ากรรมการซึ่งได้รับการคัดเลือกขึ้นใหม่เข้ารับหน้าที่แต่ต้องไม่เกิน เก้าสิบ วันนับแต่วันที่กรรมการพ้นจากตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นในกรรมการ ในวรรคหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าพ้นหน้าที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้มีการเลือกกรรมการขึ้นมาใหม่ก็สามารถที่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้นะครับแต่ว่าจะต้องไม่เกิน เก้าสิบ วันนะครับ ในวรรคต่อมาเนี่ย กรณีที่กรรมการตามวรรคหนึ่งพ้นจากตำแหน่งก่อนครบวาระ ให้ดำเนินการคัดเลือกกรรมการประเภทเดียวกันเนี่ย แทนภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่ตำแหน่งกรรมการนั้นว่างลงตามหลักเกณฑ์ที่สำนักงานกำหนดในข้อ สิบสอง วรรคสาม หรือวรรคสี่ แล้วแต่กรณีนะครับและก็ให้ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเท่ากับวาระที่เหลือของกรรมการซึ่งตนแทนเว้นแต่กรณีที่วาระของกรรมการที่พ้นจากตำแหน่งก่อนครบวาระเหลืออยู่ไม่ถึงหนึ่งอ่าเหลืออยู่ไม่ถึง เก้าสิบ วันนะครับจะไม่ดำเนินการคัดเลือกหรือแต่งตั้งกรรมการแทนตำแหน่งที่ว่างนั้นก็ได้นะครับและในการนี้เนี่ยก็ให้คณะกรรมการกองทุนประกอบไปด้วยกรรมการเท่าที่เหลืออยู่นะครับ ในกรณีที่กรรมการตามข้อ สิบสอง วงเล็บ สาม ว่างลงโดยไม่ใช่เหตุพ้นจากตำแหน่งก่อนครบวาระ ให้กรรมการกองทุนประกอบด้วยกรรมการเท่าที่เหลืออยู่นะครับ ข้อ สิบสอง วงเล็บ สาม ก็คือสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับ ถ้าว่างลง เพราะว่ามีใช่เหตุพ้นจากตำแหน่งก่อนครบวาระเนี่ยนะครับ กรรมการกองทุนก็ให้เหลือเท่ากับกรรมการที่เหลืออยู่นะ